มามามา เอาเข้าออกหมดก่อน
ไหน แม่อย่าไปปิดตัวหนังสือว่ะพวกเราไม่รู้บทสวดเนี่ย
เอา
โอมนะโมชีวโกจิรสาอาหังการุณิโก สัพพสตานังโอสตา
ข้างล่างข้างล่าง
ทิมพมัตตังประภาโสสุริยันจันทานังโอมรพัทโอมรพัทโตปกาเสติปันทิโตสุเมธะโตอโรคยัง
ใครพกตังมามั่งป่ะ
สุมานาโหม
ไม่มีใครพกตังมาเลย
ิ ข้าพเจ้าขอบูชาองค์
ปู่ชีวก
องค์ปู่ชีวกโกมารภัจนะคะเป็นผู้ที่รักษา
ไม่ไม่มีใครก็เข้าห้องก่อนไหมคะแม่
เป็นผู้ที่มี
เข้าห้องแล้วออกมาข้างนอก
กฤดานุภาพเป็นผู้ที่มีสติปัญญาและความรู้เป็นผู้ที่รักษาผู้คนที่พ้นจากความทุกข์ยากลำบากไม่ว่าแต่โรคใดๆก็ให้มาลายหายสิ้นไป ดังนั้นด้วยบารมีที่ข้าพเจ้าได้ถวายดอกไม้ หนึ่งพัน ดอกนี้แด่องค์หมอชีวกโกมารภัจนี้ขอให้ร่างกายของพวกข้าพเจ้าเนี่ยปราศจากโรคทั้งปวงอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บและอย่าได้มีโรคกรรมโรคเวรโรคเจ็บหูเจ็บตาโรคเจ็บองค์เจ็บเอวนะคะแล้วก็โรคเส้นโรคเอ็นอย่าให้มีแก่พวกข้าพเจ้าเลยนะคะ
สารพัดโรคจงอย่าได้เกิดกับข้าพเจ้า
สารพัดโรคนะโรคอันตรายโรคมะเร็งโรคตับโรคปอดโรค อะไรก็ตามเนี่ยอย่าให้มีนะคะแล้วก็ขออานุภาพแห่งการสักการะบูชาครั้งนี้นะคะดอกไม้ หนึ่งพัน ดอกเนี่ยขอให้ข้าพเจ้าเสียงเพราะนะคะ
อืมโรยขึ้นไปโรยขึ้นไปลูกโรยขึ้นไป
ค่ะให้ผิวพรรณเนี่ยงดงามนะคะดังไข่มุกนะคะ
อ่า
แล้วก็ให้เนื้อตัวของข้าพเจ้านี้จง ผ่องใสอำพันนะคะ
มีความหอมกรุ่น
มีความหอมกรุ่นไม่ได้ใส่น้ำหอมก็ช่างนะคะชายใดอยู่ใกล้ต่างหลงไหลนะคะปู่ขา
อืม
นะ สาธุ ขอบารมีของท่านที่ได้สำเร็จซึ่งพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์นะคะจงนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ พันดอก
อ้าวจัดเลย
ข้าพเจ้าขอบูชาพระองค์นะคะ
มา อืม
วันนี้ได้เอาดอกไม้มา สักการะทุกดอกให้เป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมี
โอ้ยแม่เอ้ยทำไมเขาเอาของแห้งๆเหี่ยวๆมาถวายแม่เนี่ยให้หนูถูกรางวัลใหญ่ๆนะแม่นะรางวัลที่หนึ่งนะแล้วหนูจะจัดให้เต็มเครื่องทรงองค์เอวให้สวยงาม
เออแม่ นี่เอาไอ้พวกนี้มาใส่ชฎารำถวายเนี่ย
เออเนี่ยเอาพวกนางงามทั้งหลายเนี่ย
ถ้ามันได้กันคนละล้านคนละล้านเนี่ยมันทำได้หมดทุกอย่างเลยแม่
เอาแค่รางวัลที่หนึ่งแม่นะ
เอา
ใส่ชฎาเนี่ยสูงเจ็ดชั้นเลย
ได้ หนึ่งเซนโอ้ไปมาเลย
นะคะ ดูใส่มาเลยคุณใส่เดินมาตั้งแต่บ้านใช่ไหม ค่ะสาธุสาธุอันนี้ขอไหว้สักการะบูชาหมอชีวกโกมารภัจจ์นะคะ สาธุสาธุสาธุ
ค่ะแม่ลูกหลานได้นำดอกไม้
ขอบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้สักการะองค์ปู่นี้ขอให้ข้าพเจ้าได้ไปอินเดียให้ข้าพเจ้าได้มี
มาไหว้แม่
เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านในเร็ววันทันทีขอโรคาพาธอย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่ว่าแต่ฤดูจะร้อนขนาดไหนก็ให้ข้าพเจ้าอย่าได้เป็นอะไรแม้แต่จะหนาวเหน็บขนาดไหนก็อย่าให้ได้เป็นอะไรนะคะแล้วก็ให้มีร่างกายที่ฟิตเปรี้ยอยู่ตลอดเวลาอย่าได้แก่อย่าได้เฒ่านะคะอายุแปดสิบแล้ว
เหมือนนางวิสาขา
ใช่
ขอให้มีความงามเหมือนนางวิสาขา
อายุ อายุมากขนาดไหนตาก็ยังไม่พร่าไม่มัวผมก็ยังไม่ขาวไม่หงอกฟันก็ยังไม่หลุดไม่ร่วงผิวพรรณก็ยังเปล่งปลั่งสวยงามอยู่นะคะสาธุสาธุบารมีที่ข้าพเจ้าถวายดอกดอกไม้หนึ่งพันดอกนี้จงติดตามข้าพเจ้าไปทุกชาติทุกภพนะคะสาธุพระพุทธธรรมพระสงฆ์พ่อแม่
เออขอบคุณนะ
ทั้งหมดใช่ไหมคะแม่
ครูบาอาจารย์
หมดนี่หมดนี่
ห้าพวงเนาะ
สาธุสาธุสาธุให้ติดตามเราไปทุกชาติทุกภพเด้อ
เออ
อ่ะค่ะ พวงเสียใส่แค่ตรงนี้ได้ไหมใส่ข้างบนได้ไหมแม่
เออ ไม่ได้ไม่ได้